อยากไปอ่ะอยากเจอตัวเอง
ลูกเป็นอะไรไหม ซื้อต้นทุเรียนมา กว่าจะได้มีเวลาบ้าง ก็ นานจริงๆ วันนี้ก็มีเวลาว่างก็ได้มาปลูกแล้ว ปลูกตรงนี้เลยแล้วกัน หินแข็งมากเลย โอ้ยขุดไม่ออกเลย ลูกมาพอดีเลยลูกมาช่วยพ่อขุด ปลูกทุเรียนหน่อยลูกมาช่วยพ่อปลูกต้นไม้หน่อยลูก
ฮัลโหลว่าไง ว่าไงจ๊ะน้องนุ่น
โอ้ลูก
อ๋อ ตอนนี้อยู่พ่ออย่าเสียงดังผมเบื่อแฟนอยู่เฮ้ย ขุดไปเลยอยากปลูกเลยไม่ใช่เหรอทุเรียนเนี่ย ครับครับครับอ๋อไม่มีอะไรครับคน
ลูกมาช่วยพ่อปลูกต้นไม้หน่อยสิลูก
ไม่มีอะไรอ่ะคนแก่แถวบ้านนิดเดียวนิดหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูก
เขาอยากปลูกต้นไม้เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะ
ช่างเถอะ ขุดไปเถอะ
เขาคงอยากปลูกต้นไม้กันแหละนะแบบอะไรอย่างเงี้ยเขา โอ้ย โอ้ยอ๋ออ๋อไม่เป็นไรจ้ะตกหลุมนิดหน่อย ตกหลุมรักโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลูกเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวไป
โอเค
ก่อนไปก่อน โอ้ย โอ้ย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  แกจะไปรู้เลยเนี่ยว่าตรงนี้มันมีหลุมโอ้ยพ่อก็ขุดอะไรไม่ดูเลยเนี่ยเอ้ยขุดเป็นหลุมเป็นบ่อเฮ้ย
คุยกับแฟนน่ะ ดูซะบ้างนะว่าหลุมอยู่ตรงไหนแทนที่จะตกหลุมรักอ่ะตกหลุมคลองแล้วก็ตกขาหักแขนหักเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งอ่ะผมรู้นะเฮ้ย จ้าเอาไม่มีปัญหาอะไรค่ะแค่เอ้ยเคล็ดขัดยอกนิดหน่อย เออ ว่าแต่วันเสาร์นี้เราไปไหนกันดีกันเนี่ย อยากไปอ่ะอยากเจอตัวเอง โอ้ย โอ้ย
ลูกเป็นอะไรไหม
พูดกับแฟนจนตกหลุม
โอ้ โอเคเดี๋ยวพ่อไปเรียกรถพยาบาลมาให้
ชิว จึ๊บชิว
โอ้
เอาแบบไอ้นี่เลยนะนอนเลยเอาโทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวจะได้ไม่เปียก นอนเลยโอ้โห เอาหนึ่งสองสาม